OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า 5 ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกงเติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมีแพ็คอัพเข้ามาใหม่นะครับผมหลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดมานะครับผมก็มีทางด้านของ ตำนานใหม่ 2 ตัวนะครับอย่างแกรดมุลเลอร์แล้วก็เกฟฟันโซโซล่านะครับผมหรือว่าโซระ ROE นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตำนานเก่าอย่างทางด้านของเปเล่อีก 1 ตัวนะครับแพ็คอื่นๆก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมทองผมเหลืออยู่ที่ 3,900 นะครับถ้าเกิดว่าสุ่มแล้วไม่ออกผมจะเหมาโปรทองอีกประมาณ 3,000 กว่าทองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองมาสุ่มกันก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับ 3,900 ทองเนี่ยจะได้สักตัวไหมนะครับไปครับ 900 ทองแรกครับเปิดหัวไปก่อนครับ มาครับผมตำนานใหม่ 1 ตัวมา มืดตึ๊บเลยนะครับโอ้โห แหมเกลือหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ในตอนแพ็คตุลามเนี่ยผมโดนเหมาตุลามนี้ออก0/150นะครับคือ หมดแพ็คเลยนะครับมันเหลือตัวเดียวในแพ็คจริงๆแบบไม่เหลือใครเลยนะครับสำหรับตุลามนะครับรอบนี้พี่โคจัดหนักให้หน่อยโอเคผมมาแล้ว1ตัวครับ เป็นทางด้านของกาฟโซโซล่านะครับเอาเรื่องนะครับมาก่อนครับตัวเชลซีเนี่ย ก็เป็นตำนานใหม่นะครับสำหรับโซล่ามีบิสเคอร์เลอร์นะครับโซล่าเอาอีนะครับสำหรับบางคนที่เรียกนะครับผม ก็ชอบเรียกแบบนี้เหมือนกันนะครับโซล่าเอาอีนะครับผม โอเคผมมาก่อนหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับโอ้โหมีแววลึกกว่าทุกคน <laughs> อย่าลึกเลยนะครับพี่โคใจเย็นนะครับผม ก็เมื่อกี้นี้ cancel 3ทีนะครับผมโซล่าออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอีก 2,000 ทองที่เหลือเนี่ยจะได้อีกสักตัวไหมนะครับขออีกสักตัวแล้วกันนะครับผมมาโซล่าเอ้ยเฮ้ย เหมือน2ตัวเปล่าวะทุกคน ข้างในมีเอ้ย2ตัวข้างในมันมีแค่8นะครับโอ้โห เฮ้ยใช่เหรอเนี่ย พี่โค เฮ้ยสงสัยพี่โคเห็นใจนะครับรอบที่เหมาตุลามไปนะครับอู้มาเลยครับจุจุนะครับผมนี่เปเร่นะครับผมจริงๆถ้าเกิดไม่ได้เปเร่ผมก็ไม่เอานะครับเพราะว่า เอาแค่2ตัวใหม่นี่ก็คุ้มแล้วนะครับแต่มันได้3ตัวไงทุกคนโอ้โห โอ้คนที่โชคดีขนาดนี้นะครับเป็นของคุณนะเฮ้ยนะครับผม เอาเรื่องเกินทุกคนเอาเรื่องนะครับเหลืออีก 1,200 ทองนะครับผมขอลองไปจุ่มเบคเคนบอลเออร์เล่นหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อจะได้นะครับไป กดสุ่มเล่นๆไปนะครับ 100ทองครับไม่มาครับเป็นกักโปนะครับกักหมูนะครับ ไปครับผมกด300ทองทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็จะกดอีก900ทีเดียวนะครับเผื่อได้นะครับโดนมาจัดเลยอ่ะถ้าได้นี่คือเกินไปนะพี่โคนะคือแบบมันจะเป็นหน้าม้าเกินไปหรือเปล่านะครับโอ้มา900ทองสุดท้ายนะครับได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอานี่ครับผมไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่สำหรับแพ็คนี้นะครับมาผมกดทิ้งไปครับเพราะว่าทองมันเหลือนะครับทองมันเหลือเกินโอ้ย เปลี่ยนสีหรือเปล่าเฮ้ย ไม่น่าใช่นะครับทุกคนโอ้โห แล้วก็ไม่ได้ครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่า แพ็คนี้เราไม่เกลือนะครับเอาเรื่องเกินนะครับ โอ้โหโชคดีจัดนะครับรอดูคลิปรีวิวได้เลยนะครับทุกคน เอาเรื่องจัดนะครับผม ไปครับจัดตัวครับ โคตรดวงดีนะครับรอบนี้นะครับ ก็นานๆทีนะครับผมรอบที่แล้วก็เหมาแพ็คไปนะครับ รอบนี้ก็ขอดวงดีหน่อยละกันนะครับผม3ตัวครบโอ้โห มันจะ ดวงดีเป็นไหนนะครับเอาลงทีมไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาอัพแล้วก็ทำคลิปรีวิวกันนะครับผมสำหรับ คลิปรีวิวนักเตะนะครับ เอาเรื่องจัดแล้วทุกคนนะโอ้โหดูทีมผมดิ จริงๆก็แบบ ไม่รู้จะเอาไปเล่นตรงไหนนะครับ <laughs> โซล่า ROE นะครับผมแล้วก็กราดมุลเลอร์นะครับแล้วก็เปเล่เปเล่เปเล่นะครับเปเล่มีตัวเก่าแล้วตัวใหม่เป็นสไตล์ครีเอทีฟนะครับก็ อาจจะดูเล่นง่ายกว่าตัวเก่านิดหน่อยนะครับ แทนใครดีนะครับแทนใครดีวะพี่ตั้นแล้วกันมั้งคิดว่า ไปแทนไปก่อนนะครับโอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
DJ Beast Remix.